ฮะ
งูเห่ามาถึงงูเห่าสีทองกันบ้างคุณผู้ชมคะที่ปทุมธานีเมื่อบ่ายสามเมื่อวาน ชาวนาที่ย่านลำลูกกานี่แหละค่ะเขาก็นำงูเห่าเผือกสีทองนะคะมามอบให้กับทางเทศบาลตำบลลำลูกกา เพื่อนำไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ งูเห่าเขาบอกว่าเผือกสีทองเนี่ยอย่างที่เห็นในภาพเลยนะคะมีความยาวประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตรน้ำหนักประมาณสามกิโลกรัมค่ะโดยปกติเนี่ยไม่พบงูเผือกในธรรมชาติเพราะว่ามันไม่ค่อยแข็งแรง
ไปหาปลาที่ปลายนา แล้วก็ไปเจองูเห่าปรากฏว่าเป็นสีทองซึ่งเราก็ไม่เคยเห็นนะครับ
ก็จะถูกกำจัดนะคะในที่สุดซึ่งนายยงยุทธหมั่นบุพชาตินายกเทศมนตรีตำบลลำลูกกาก็เล่าว่ามีชาวนาเขาจับงูตัวนี้เนี่ยได้ขณะที่ออกไปหาปลานะคะตั้งแต่วันที่สิบห้ามีนาคมที่ผ่านมาแล้วแล้วก็แอบเลี้ยงไว้หวังว่ามันจะให้โชคลาภค่ะ
ก็แจ้งมา
อ่า
ถูกลอตเตอรี่ถูกหวยบ้างแต่ว่าพอผ่านวันที่สิบหกมีนาคมที่ผ่านมาวันที่หวยออกค่ะ
เนี่ย
ครับ
ปรากฏว่าไม่ถูกนะคะ
อ้าว
เจ้าตัวเลยตัดสินใจมามอบงูให้กับทางเจ้าหน้าที่เลยนะคะ
อ่านะฮะ เด็กๆครับเวลาเจองูต้องเรียกผู้ปกครองหรือว่าเจ้าหน้าที่นะครับอย่าเข้าไปดูเองอย่าเข้าไปใกล้ๆนะครับ แม้ตอนนี้คุณต้นกล้าไม่รู้ว่า